นี่ทุกข์จริงๆนึกถึงแต่ไข่ดาวจินตนาการว่ากำลังกินไข่ดาวด้วย พอทานเสร็จเดินออกจากร้านข้างในลึกๆบอกเปิดกระเป๋าดูอีกทีหนึ่งล้วงเข้าไปในช่องลับเจอห้าบาทอยู่ข้างในเป็นไงครับมีห้าบาทแต่อดกินไข่ดาว เพราะเราไม่รู้ว่าเรามีอะไรแล้ว เอเมนถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีใจกล้าอยู่ข้างในแล้วฝังติดตั้งอยู่ข้างในแล้ว เราก็ได้แต่ขอแค่พระบิดาเจ้าขอใจกล้าด้วยเถิด ทำไมเราต้องขอในสิ่งที่เราได้มาแล้ว ทำไมเราไม่เอาสิ่งที่เราได้มาแล้วเอามาใช้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เมื่อจะเข้าหาพระเจ้าเริ่มขอบคุณในสิ่งที่คุณได้ละ ลองดูนะครับ ให้พูดตามนี้ขอบคุณพระบิดาเจ้า
พระบิดาเจ้า
เพราะลูกอยู่ในพระองค์
ลูกอยู่ในพระองค์
ลูกมีใจกล้า
ลูกมีใจกล้า
อยู่ข้างในแล้ว
อยู่ข้างในแล้ว
ลูกจึงขอเข้าหาพระองค์
ลูกจึงขอเข้าหาพระองค์
ด้วยใจกล้าหาญ
ด้วยใจกล้า
ปราศจากความกลัว
ปราศจากความกลัว
เอเมน นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบแปด หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดได้กล่าวว่าในความรักนั้น ไม่มีความกลัว ก่อนหน้านี้ในสองทิโมธีพระคัมภีร์บอกว่าไงพระเจ้าไม่ได้ประทานวิญญาณที่ขาดกลัวแต่ประทานวิญญาณประเภทไหนครับ เป็นวิญญาณที่ กอบด้วยฤทธิ์ ฤทธิ์เดชของพระเจ้าอยู่ที่ไหน อยู่ในวิญญาณเรานอกจากฤทธิ์แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งคือความรักความรักของพระเจ้าอยู่ที่ไหน ความรักของพระเจ้าอยู่ข้างในเราสุดท้ายคือการบังคับตนเอง การบังคับตนเองอยู่ที่ไหน อยู่ข้างในถ้าคุณพบว่าในเวลานี้คุณไม่สามารถบังคับตัวเองได้แสดงว่าคุณไม่ได้มองสิ่งที่อยู่ข้างใน คุณมองแค่จิตของคุณจำไว้นะครับว่าคุณไม่สามารถใช้จิตบังคับตัวคุณได้อย่างถาวร แต่หากคุณพัฒนาการเติบโตฝ่ายวิญญาณขึ้นมาวิญญาณของคุณจะเข้มแข็งแล้วบังคับทุกความคิดทุกการกระทำของคุณได้ เอเมน เอาล่ะนั่นคือสภาพจิตของเรานั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้ติดตั้งเข้ามาในชีวิตของเราแล้ววิญญาณของเรามีฤทธิ์ มีความรัก และมีการบังคับตนเอง นั่นคือวิญญาณของเรา และพระคัมภีร์บอกในความรักความรักอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ในวิญญาณในความรักนั้นไม่มีความกลัว อย่าปล่อยให้ความกลัวเข้ามาในหัวใจของคุณเอเมน ในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นได้ขจัดความกลัวเสียเพราะความกลัวเท่ากับการลงโทษและผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ถ้าคุณอ่านข้อสิบเก้าคุณจะพบว่านั่นกำลังพูดถึงความรักที่คุณมีต่อพระองค์และที่พระองค์มีต่อคุณ และในความรักที่คุณมีต่อพระเจ้าและที่พระองค์มีต่อคุณนั้นไม่มีความกลัว เอเมน แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นคือความรักของพระเจ้าขจัดความกลัวเสีย ถ้าคุณยังมีความกลัวทุกครั้งที่เข้าหาพระเจ้าแสดงว่าคุณยังไม่รู้จักความรักของพระองค์ รู้ไหมว่าเวลาผมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับเรเนีย เรเนียเขาไม่มีความกลัวอะไรทั้งสิ้น เขาสามารถเอาเท้าเขามาแปะหน้าผมได้ เขาไม่รู้อะไรคือความกลัวเอเมนแต่แน่นอนเราไม่ใช่ทารก เรารู้ว่าเราจะยำเกรงพระเจ้าอย่างไรแต่จงยำเกรงเท่านั้นอย่าหวาดผวาอย่าหวาดกลัวเอเมน พระคัมภีร์บอกว่าแผ่นดินของพระเจ้าก็เป็นของเด็กเล็กๆเช่นนี้ไม่ใช่หรือ งั้นให้เราเข้าหาพระเจ้าเหมือนเราเป็นลูกที่รักของพระองค์ พระคัมภีร์บอกต่อไปนะครับว่า ความ ความรักที่สมบูรณ์นั้นได้ขจัดความกลัวเสียให้เราพูดทุกวันว่าฉันรักพระเจ้า ฉันรักพระเจ้าฉันรักพระเจ้า คำพูดนี้แหละที่จะเอาความกลัวพระเจ้าออกไป เอเมน ผมถามนิดนึง คุณกลัวอะไรครับ กลัวอะไรครับ กลัวแมงสาบ ไม่กลัว กลัวกลัวกลัวอะไรครับ กลัวงู ถามนิดนึงเวลาเราไปสถานเสาวภาเนี่ยเราไปเจองูเราพูดได้ไหมฉันรักงูฉันรักงู พูดไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันกลัวถูกไหม เหมือนกัน คริสเตียนหลายคนไม่กล้าพูดว่าลูกรักพระองค์เพราะอะไรเพราะเขากลัวพระองค์ ความรักที่สมบูรณ์ของพระเจ้าข้างในเราต่างหากที่จะเอาความกลัวนี้ออกไป พระเจ้าไม่มีอะไรกับคุณเว้นแต่ความรักเอเมน ให้พูดนะครับ ลูกรักพระองค์ พูดบ่อยๆมันจะขจัดความกลัวพระองค์ออกไปเอเมน เพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษ เวลาคริสเตียนทำผิดคิดอย่างเดียวพระเจ้าต้องลงโทษ แต่ลืมไปพระคัมภีร์บอกพระเจ้าไม่ได้ปฏิบัติต่อเราตามความผิดบาปของเรา พระองค์ทรงสงสารบุตรของพระองค์ทุกคนฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดความรักของพระองค์ก็มีมากขนาดนั้นและพระองค์ปลดการละเมิดของเราออกไปไกลขนาดนั้น เอเมน ถ้าพระเจ้าเล่นงานคุณทุกครั้งที่คุณทำผิดคุณคงไม่มีชีวิตอยู่ถึงวันนี้แล้วแหละเอเมน ทุกครั้งที่คุณเริ่มทำผิดฟ้าผ่ามือคุณ ป่านี้มีมือไหม เคยด่าคนไหม ถ้าทุกครั้งที่ด่าคนพระเจ้าตบปากทันทีเป็นไงครับ พระเจ้าไม่ได้ตอบสนองตามความผิดบาปของเรา พระองค์จะอดทนนานและกระทำคุณให้เพื่อที่ความดีของพระองค์จะชักนำให้เรากลับใจ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอก เอเมนเวลาลูกผมผมทำผิดผมไม่ได้ตบปากทีเดียวเอเมน ผมจะสอนผมจะสอนและจะอดทนและจะสอน ถ้าสอนแล้วยังไม่เชื่อก็ต้องมีการทำโทษบ้างเอเมนแต่การทำโทษของพระเจ้าแตกต่างจากที่เราคิดนะ บางคนบอกพระเจ้าทำโทษฉันทำให้บ้านไฟไหม้ ทำให้ฉันตกงานทำให้ฉันป่วย แต่เขาลืมไปว่าพระเยซูบอกว่าขโมยย่อมมาเพื่อลักและฆ่าและทำลายถามว่าพระเจ้าเป็นขโมยไหม เปล่า พระองค์มาให้ชีวิต สิ่งเดียวที่จะตีสอนเราได้คือพระวจนะของพระองค์เคยอ่านพระคัมภีร์แล้วรู้สึกแปลกขึ้นมาในใจไหม เคยนะนั่นคือการตีของพระองค์เอเมน ในขณะที่เรายืนกรานสิทธิของเราบอกว่าฉันเป็นฝ่ายถูกมันเป็นฝ่ายผิด เมื่ออ่านพระคัมภีร์แล้วความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้เป็นไงครับ แทงเข้าไปเลย ฉันอดทนกับมันไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำไป และในขณะที่อดทนกับมันฉันก็ด่ามันไปด้วย ใครผิดครับแบบนี้ เราผิดใช่ไหมเอเมน ดังนั้นความรักแบบพระเจ้านะครับจะ ไม่เกี่ยวกับการลงโทษนะครับเมื่อคุณนึกถึงพระเจ้าให้นึกถึงพระที่นั่งแห่ง พระคุณไม่ใช่พระที่นั่งแห่งการพิพากษา และผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ถ้าวันนี้คุณยังกลัวพระเจ้าอยู่ เริ่มพูดตลอดเวลาว่าฉันรักพระเจ้า แล้วความรักที่คุณมีต่อพระองค์จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มสัมผัสได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณมากขึ้นเรื่อยๆเอเมน คริสเตียนมากมายดำเนินชีวิตไป ผวานะพระเจ้าจะเล่นงานเมื่อไหร่ พระเจ้าจะอนุญาตให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ พระเจ้าจะทดสอบฉันเมื่อไหร่พระเจ้าจะทดลองฉันเมื่อไหร่ หลายคนตกงานเนี่ยพระเจ้ากำลังทดสอบทดลองฉันหลายคนป่วยพระเจ้ากำลังทดสอบทดลองฉันทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนโยนความผิดให้กับพระเจ้าหมดจนลืมไปว่าในโลกนี้มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามารที่กำลังทำงานโดยการลัก ฆ่าและทำลายอยู่เอเมน ในฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบหกนะครับ ฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบหกบอกว่าฉะนั้น ขอให้เราทั้งหลาย จงมีใจกล้า เข้ามาถึงพระที่นั่ง แห่งพระคุณเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ ในขณะที่เราต้องการความช่วยเหลือ พระเจ้ารอเราอยู่ที่พระที่นั่งของพระองค์แล้ว และพระที่นั่งนี่คือพระที่นั่งแห่งพระคุณ และพระองค์ทรงเรียกให้เราเข้าไปหาด้วยใจอันกล้าหาญ แต่ปัญหาคือเวลาเรามีปัญหา